ส่งเสียงมาเพื่อนออสตินเพื่อนออสติน
ชอบความมีป้ายไฟมาก
เพื่อนปุยฝ้าย พี่ได้แล้วตอนนี้ถ้าเริ่มเงียบพี่เรียกเพื่อนปุยฝ้ายคือจบ โอเคไหมโอเคนะโอเค เพื่อนมาร์ค โอเค อันดับแรกนี่คือ Rearrange นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านฟุตไปแล้วเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนเลยครับเชิญครับ
ครับผมพูดครับ
รอบที่สาม
ไม่ผิดไม่ผิด
ครับ
บริษัทเราเอง
โอ้ยแต่ว่าอายนิดนึงอะพี่
เราต้องทำ ถ้าเราไม่เล่นใครจะเล่น
โอ้อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ เพื่อนฟุตเพื่อนฟุต โอเคสบายใจ
เพื่อนเยอะอยู่นะงานผม
โอเค
ครับอ่ะฟุตชินภัทรครับก็เรื่องนี้รับบทเป็นวินครับ
เป็นเรื่องแรกที่เล่นเอง ในทั้งสามเรื่องใช่ไหมครับ
ของของที่นี่อ่า
ของค่ายนี้
อ่า
ครับใช่ครับมาร์ค
ครับมาร์ค-ธนัทครับรับบทเป็นนัทครับ
เสียงมาเสียงมา
เพื่อนปุยฝ้าย ขอยืมเพื่อนหน่อยนะครับ
มาร์คถูกต้องถ้าเห็นเงียบๆปุ๊บเพื่อนปุยฝ้ายปุ๊บเราจะมีเสียงเชียร์เราทันทีอ่าไปต่อเลยฮะ
สวัสดีครับ บอม-ภานุพงศ์จันฉายครับ เพื่อนบอมเพื่อนบอม ก็ถือว่ามีอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่ามีอยู่ขอบคุณครับ
ครับเอาแล้วเพื่อนเตรียมตัว
ครับ สวัสดีครับ ออสติน-กิจชุณหกาญจน์นะครับ รับบทรับบทเป็นเอกครับ
feel ชายล้วนมากเลย feel ชายแท้
ฐานแฟนคลับออสตินแปลกๆนะครับผม แปลกๆนะครับ
feel ชายแท้เสียงทุ้มทุ้มมากมีป้ายไฟชายแท้แต่มีป้ายไฟนะจ๊ะว่าไม่ได้นะจ๊ะสี่ห้าอันนะจ๊ะ เอ่อยังอยู่กันอีกเหรอฮะมินและโอปอ
มาอีกแล้วค่ะ
มาด้วยเรื่องนี้เล่นด้วยนะเอ่อแนะนำหน่อยฮะเรื่องนี้เล่นเป็นใครอะไรยังไงครับ
ใช่ มิ้นท์-เบญจนีนะคะ รับบทเป็นหลินค่ะ
เพื่อนมิน แหมเพิ่งจะมารู้ทางกันตอนจะจบงานเนาะ ห้ามเลิกคบนะคนเนี้ย โอปอฮะ
โอปอลกุลวิภารับบทเป็นบิวค่ะ
เพื่อนโอปอ คนนี้คนนี้ใครคนที่ชูมือใคร เพื่อนไหมแม่
ค่ะเพื่อน
ไม่ไม่คือไฟมันแรงอะฮะมันมองไม่ค่อยเห็นใคร
ปาล์มค่ะ
คือยังไงอะ มาให้กำลังใจกันแบบสุดตัวเลยโบกไม้โบกมือเต็มที่สุดๆเลยนะ
สุดๆเลยคนนี้
เพื่อนโอปอ เพิ่งจะอุ้ยนู้ด้วยเพิ่งจะมารู้ทางตอนจะจบงานเอาเรื่องแรกขึ้นมาใหม่ไหม จะได้เช็คเพื่อนไปเลย
นั่นน่ะสิครับทำไมเราไม่เช็คเพื่อนนะเออ
เออเอาไงดี เรื่องแรกลืมเช็คเพื่อนเพิ่งจะเนี่ยได้เพื่อนอบ
เดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขากลับมา
อ่าโอเค
เดี๋ยวเขากลับมาช่วงท้ายครับ
โอเคโอเคโอเคได้ฮะได้ฮะเอางี้ก่อนดีกว่าเล่าก่อนดีกว่า Rearrange เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะฟลุต
ครับมีใครอยากจะเล่า
เล่าได้ไหมเล่าได้ไหมเล่าได้ไหมเออ
เล่าได้คุณเล่าคุณเล่าคุณเล่าได้ครับก็ จริงๆเอ่อ เรื่องนี้จะค่อนข้างมี story กับตัวฟุตนิดนึงอะไรเงี้ยอาจจะขอใช้เวลานิดนึงสำหรับสำหรับการการเล่าโปรเจกต์นี้นะครับ
อ่า ได้เลย
ครับนานๆจะจัดงานแบบนี้ทีฮะขอสักนิดนึง
ได้สบายมากชิล
ครับ ครับก็จริงๆเอ่อ Rearrange นะครับเป็น เป็นโปรเจกต์จริงๆเป็นโปรเจกต์แรกที่เราขึ้นมานะครับคือจุดเริ่มต้นเลยคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยาก ถ้าถ้าผมอยากจะเล่นซีรีส์วายสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมจะเล่นกับใครดี
อ่า
เอ่อจริงๆคือผมอ่ะไม่อยากเล่นซีรีส์วายเลยเพราะรู้สึกว่าแบบ ผมเล่นมาเยอะมากอะพี่นุ้ยผมก็รู้สึกว่าผมจะมาเล่นซีรีส์วายแล้วมันแบบมันจะโอเคไหมหรือมันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเราเราก็ไม่มีประสบการณ์ด้านนั้นเลยแต่พอเรามาเจอกันกับมาร์คคือฟุตกับมาร์คเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
ครับ
คือต้องบอกว่าเป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปีครับแต่ก่อนคือเตะบอลด้วยกัน
อ่า
เล่นดนตรีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็วันนั้นผมผมชอบซ้อมดนตรีผมก็ก็เรียกมาร์คมาเฮ้ยมาร์คซ้อมดนตรีกันอะไรเงี้ยครับก็เจอแล้วผมก็แบบเห็นมาร์คแบบใส่เสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วก็ใส่กางเกงมาร์คเขาจะมีกางเกงทรงแบบเอวสูงหน่อย
อ่าอ่า
ตามสไตล์เขาแล้วเขาจะใส่เสื้อยืดเข้าไปในกางเกงเงี้ยผมก็มองเขาเล่นกีตาร์ผมว่า มันหล่ออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เอาสิเอาสิเอาสิ
จริงผมว่า เฮ้ยมาร์คมัน
ขอบคุณครับพุทธ
มันเป็นเพื่อนที่หล่อมาก
จริงๆมัน
เออ
อะไรเงี้ย
คืออะไรเอาไงดีเนาะ
เออ
ผมก็เลย
แบบนั้น
ชอบเราก็ชอบเล่นดนตรีเหมือนกัน
งั้นงั้นเราอยู่ด้วยกันดีกว่า อยู่ด้วยกัน
อะไรนะครับ
เชิญเชิญนะเชิญ
เราอยู่ด้วยกัน
จริงเลย
<laughs> พวกคุณก็มี story เหมือนกันอ่าแต่ว่านี่มันเป็นจุดเริ่มต้นครับผมผมก็เลยแบบเฮ้ยแบบเพื่อนผมหล่ออ่ะผมก็แบบ
อ่า
เอ้ยมาร์คผมก็เกิดไอเดียเลยมาร์ค อยากทำวงดนตรีด้วยกันแบบจริงจังอ่ะ
เออ
เออแล้วตอนนี้แบบอยากจะทำซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอ่ะ
นี่แป๊บนึงนะสาววายจะตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> สาววายนั่งน้ำลายฟูมปากเลยเนี่ย
ก็แบบอันนี้อยากแชร์จริงๆไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเมคขึ้นมาอะไร
เอาเอาแชร์แชร์แชร์
ใช่
เงี้ย
แชร์
นี่คือเรื่องจริงเลย
ครับจำได้เลยห้องซ้อมผมก็ถามมาร์ค เรา ถามจริงๆแบบสนใจเล่นซีรีส์วายไหมเล่นกับเล่นกับกูแบบเล่นได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แล้วมาร์คตอบว่าอะไรนะ
คือคือคือจริงๆเนี่ยซีรีส์วายไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแรกของมามาเคยเล่นมาตอนเด็กๆตอนค่ายเก่าของมาก็เคยเล่นเคยเล่นมาแล้วรอบนึงแต่ว่ารับบทไม่ได้เป็นบทหลักอะไรมากแต่เรื่องนี้
อืม
เออ
เป็นแทบจะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ได้รับบทหลักจริงๆ
อืม
แล้วก็คือจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยฟลุตมาชวนบอกว่าเฮ้ยเรามาทำวงดนตรีกันอันนี้คือมามาแนวทำวงดนตรีก่อน <laughs> ก็คือยังไม่ได้บอกว่ามาซีรีส์วาย
เออเออ
แต่ว่าฟลุตมีไอเดียที่จะโปรโมทวงดนตรีนี้ผ่านซีรีส์วายเรื่องนี้ ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมาก
อ่า
ครับ
อืมอืม
ผมก็เลยถามมาร์คเลยมาร์คเล่นซีรีส์วาย กับกูไหม
อ่า
อย่างเงี้ย ผมก็ถามตรงๆเลยที่ห้องซ้อมเพื่อนนั่งกินมาม่าผมก็เดินหามาร์คเล่นซีรีส์วายกับกูไหมแล้วมาร์คก็ตอบว่าโห กูไม่ค่อยชอบเล่นซีรีส์วายเลยว่ะแต่ถ้าเป็นมึงกูจะเล่นนี่
อ่าอ่า
อ่ะ
นี่
มาร์คบอกกับผมอย่างงี้กูไม่ค่อยถนัดว่ะแต่ถ้าเป็นมึงกูเล่น ถ่ายเมื่อไหร่บอกกู
เออ นี่เอาแล้ว
และมาร์คก็เลยเป็นศิลปินคนแรกของค่ายเราครับ
นี่ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อย
ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมดีใจมากๆที่ผมแบบได้รับเกียรติเป็นศิลปินคนแรกที่เซ็นสัญญากับค่าย เอฟ อาร์ ที
ว้าว
เลยใช่
เป็นเป็นรุ่นเดอะเป็นรุ่นเดอะครับผม
เออ รุ่นหนึ่งรุ่น
ครับ
origi รุ่นเขาเรียกรุ่นบุกเบิก
รุ่นบุกเบิกก็ก็เลยเกิดเป็นซีรีส์เรื่องนี้ครับที่มีเรื่องราวความฝันของผมกับมาร์คจริงๆแล้วก็แล้วก็เราเราอยากจะสร้างผลงานชิ้นนี้ด้วยกันจริงๆครับก็เลยเกิดเป็น
เออ อ่า
Rearrange นะครับ
อ่ามาร์คบ้างตอนที่เพื่อนเรา เขาเห็นเราเล่นดนตรีอยู่ด้วยเสื้อยืดตัวนั้นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมาร์คโคตรเท่เลยอะอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาเดินมาบอกเราว่า เล่นซีรีส์วายกูไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือวันนั้นเนี่ย
ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
คือคือตอนนั้นก็คือจริงๆผมเป็นคนที่ ตอนแรกเอาจริงตอนแรกผมไม่ได้เป็นคนที่ที่คิดมากคือผมจะเฮ้ยเอาดิไปก่อน
อ่า
คราวนึงกลับมาคิด เอ๊ะเราจะทำมันได้จริงป่าวะ
เออ
เฮ้ยแต่เราตอบไปฟุตไปแล้วนะเว้ยว่าเอาดิ <laughs> ก็เลยต้องเต็มที่กับมันครับแต่ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบในเรื่องอยู่แล้วด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมได้ทำสิ่งที่ชอบไปพร้อมกันด้วยก็คือก็คือการร้องเพลงเล่นดนตรีแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้คิดว่ามัน
เออ อืม
น่าจะเป็นบทที่ไม่ยากสำหรับผมจนเกินไป
อ่า
ก็เลยตกลงครับก็คือมั่นใจมากๆว่าจะทำได้
เหตุผลที่ไม่ยากครับเพราะผมบอกกับคนเขียนบทเลยว่า
ขอบคุณด้วย
ว่า
เขียนบทยังไงก็ได้ให้นัทคือมาร์ค
อ่า
<laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเราอยากจะโชว์ความเป็นตัวเองของเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยให้ทุกคนเล่นเป็นตัวเองแหละ
อืมอืมอืมแล้วก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันมาก่อนด้วยแหละก็มองตาก็รู้ใจเล่นได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามให้ดีสำหรับคู่นี้
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
นะครับคู่ต่อไปฮะบอมและออสตินก็คือ
ผมอะ
ฉันชอบเพื่อนเขาจริงๆเลย
ผมใจไม่ดีเลยคือเขาเขาจิ้นผมก็ดีใจแต่เสียงที่ออกมาโว้
ทำไมอ่ะ เออ เป็นกองเชียร์เป็นกองเชียร์
เฮ้ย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 
กองเชียร์ชายแพร่ชายแพร่
เชียร์ยังไงก็ได้เราเราโอเคหมด
เออนะฮะบอมออสตินซีรีส์เรื่องแรกใช่ไหมฮะทั้งคู่เลย
โอ้ใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้างฮะทั้งคู่
บอกได้เลยว่าผมกับน้องออสตินเนี่ยเพิ่งก้าวเข้ามาในวงเรื่องวงการนะครับก็
อืม
ดีใจที่เราถ้าเรื่องนี้หรือค่ายนี้หรือทุกๆอย่างประสบความสำเร็จก็จะดีใจที่ได้ก้าวไปกับน้องแต่แรกด้วยกัน
อืมอืม
ใช่ส่วนตัวผมเอ่อ ถึงหลายๆคนจะเป็นเพื่อนผมใช่ไหมครับแต่เขาเป็นรุ่นพี่ด้านประสบการณ์อย่างฟุตเข้าวงการมาตั้งนานมากหรือมิ้นท์หรือโอปอลเอง ครับก็ เอ่อดีใจเพื่อนฟุตก็สอนทุกๆอย่างสำหรับมือใหม่สำหรับผมสองคนเองครับก็ขอบคุณ เอฟ อาร์ ที ขอบคุณฟุตขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้อง เอ่อที่เอ็นดูเด็กตัวเล็กๆสองคนนี้ครับ
ไม่เล็กนะ
โอ้โห
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กทั้งงานคุณสูงที่สุดแล้วฮะ คุณฮะคุณสูงที่สุดในงานฮะคุณบอม
ใช่ครับประมาณนี้อ่ะน้องออสตินเป็นไง
ฮะ
ครับก็ดีใจที่ได้เข้ามาร่วมงานกับ เอฟ อาร์ ที ครับ เพราะว่าเกิดมาไม่เคยได้คิดเลยว่าจะได้มาทำงานอย่างนี้ คือปกติผมก็เล่นแต่ดนตรีครับเตะบอลเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาอยู่ตรงนี้
ฮะ
แล้วขอบคุณ
อย่าแซวอย่าแซวเพื่อนอย่าแซวเพื่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เออด้อมนี้ติดแซวนิดนึง
จะติดแซวติดแซวไม่ได้เลยเพื่อนเนี่ยต้องฮือฮาตลอดต่อต่อต่อฮะออสติน
ครับก็มีพี่ฟุตนะครับสอนเรื่องการแสดงตั้งแต่แรกเลยครับ จากที่ไม่เป็นอะไรเลย ตอนนี้ก็เป็นขึ้นมานิดนึง
ฮะนึกว่าตอนแรกไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยได้เยอะอยู่
พี่พี่สอนไม่เป็นเลย โอเค
ฮะ
เป็นขึ้นมานิดนึงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็เชื่อว่าบอมและออสตินก็ต้องมาผ่านจากสายตาของฟลุตเหมือนกันทั้งสองคนนี้ยังไงครับฟลุต
ใช่ครับ อ่าฟุต
ครับผมอ่า ผมพูดมากนิดนึงผมขอโทษจริงๆ
เอาเลยพูดเลยบริษัทเรา
โอ้ต้องเล่าต้องเล่าอยากให้ทุกคนได้รู้ story คือเอ่อจริงๆนักแสดงทุกคนในค่ายครับผมก็คัดเลือกด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแต่ว่าความยากของเรื่องนี้ฮะจะแตกต่างจากเรื่องอื่น
อืม
อย่างที่บอกไปว่าผมมีความฝันว่าเฮ้ยผมอยากจะทำวงดนตรีให้มันเกิดขึ้นจริงๆถูกไหมครับพี่นุ้ยเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการให้ซีรีส์ออกไป
อืมอืม
แล้วทุกคนมองเข้ามาว่าเฮ้ยมึงก็แค่นักแสดงที่มาเนียนเล่นดนตรีนี่หว่า
อ่า
ผมไม่ชอบแบบนั้น
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ต้องเล่นเก่งจริงต้องเล่นได้จริง
อ่า
เอ่อ ผมหามือกลอง ที่ผมรู้สึกว่าจะเหมาะกับบทเนี้ยครับ ผมว่าน่าจะหาเกือบปี
อืมอืม
มันไม่มีมือกลองคนไหนที่ อ๋อขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ <laughs> ไม่มีมือกลองคนไหนที่ที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยเขาเหมาะจะมาเล่นซีรีส์หรือว่าน้องมี potential ที่แบบเฮ้ยมันจะมาอยู่ในโปรเจกต์นี้ได้
เออ เพราะว่าจุดแรกเราคือต้องหานักดนตรีให้ได้ก่อนถูกไหม
ถูกต้องฮะซึ่งมือมือกลองอะครับคือถ้าถ้าผมจะเอาใครสักคนหนึ่งมาแล้วก็ไปเรียนกลองครับผมอาจจะต้องใช้เวลาหนึ่งปีหรือถ้าจะให้เก่งแบบออสตินอาจจะสิบปี
เออ ถูก ถูกถูกเข้าใจเข้าใจ
ครับผม ดีว่ะดีดี
ออสตินเล่าเล่าให้ผมฟังว่าเขาตีกลองตั้งแต่เขาอายุสองขวบ
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่ไงนี่ไง
ตัวเท่าไม้กลองก็ตีแล้ว
ก็ตีเลยนี่คือความสามารถเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เลยผมหาไม่ได้เลยพี่นุ้ยผมพูดตามตรงผมหาไม่ได้ผมท้อมากตอนแรกผมเกือบจะล้มเลิกเลยว่าเฮ้ยหรือไม่ต้องมีวงดนตรีก็ได้วะเกิดความคิดนี้เลยจนกระทั่งเพื่อนผมฮะเพื่อนผมก็ช่วยหาไถ่
เออ เออ
TikTok ไปเจอน้องคนนึง
อืม
ใน TikTok ส่งมาบอกเฮ้ยคนนี้เป็นไงบ้างฟุตผมก็เฮ้ย ใช้ได้
ได้
หล่อ
เออ
ตีกลองเก่งผมก็แล้วเราจะติดต่อเขายังไงมาเป็นคลิปจากใครไม่รู้ถ่ายมาด้วยนะ
อ่าอ่า
ผมก็สืบไปสืบมาให้เพื่อนหา ไอ จี จนเจอ ไอ จี เจอ ไอ จี น้อง เจอ ไอ จี น้องเสร็จปุ๊บผมก็เลยทักน้องเลย
อ่า
น้องไม่ตอบผมด้วยผมเอา
อ้าวยิงยิง
ไอ จีหลักไปทักไม่ตอบ
ยิง
ผมก็เอาไงวะผมหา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 ไถไถไปเจอ ไอ จี หลุมน้อง
เออมีแอคหลุมด้วยจ้า
ผมเอา ไอ จี หลักเอง for ไอ จี หลุมน้อง
โอ้โห
ทักน้องไปน้องไม่ตอบ
นี่ไงไม่ใช่ง่ายๆหรอก
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะน้องไม่ตอบผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เออ ทำไมไม่ตอบพี่เขาล่ะเพราะอะไรออสติน
ไม่เห็นครับไม่เห็น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไปฮะผมก็เลยรู้สึกเฮ้ย ผมก็เลยไปดู ไอ จี วงวงเก่าน้องเลยที่น้องเหมือนเล่นอยู่ที่สยามอะไรเงี้ยครับผมก็เจอเบอร์หนึ่งขึ้นอยู่ในในนั้นผมก็
เออ โทรเลย
ผมก็โทรไปก็ไม่รู้เป็นใครผมก็โทรเลยโทรไปด้วยเองฮัลโหลครับ
เออ ตอบไหมตอบไหม
โชคดีมากครับพี่นุ้ย
เขาตอบ
เบอร์นั้นคือเบอร์พ่อของน้อง ผมว่าโอ๊ยอ่ะโชคดีกูละ
เออ
ผมว่าคุณพ่อครับผมดูน้องผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เรียกน้องมาคุณพ่อบอกได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาคุยกันเรียกมาคุยที่ร้านอาหารวันแรกผมจำได้เลยเป็นโรคตาแดงอยู่เลยตอนนั้น
เออ
ใส่ที่ครอบตามาคุยงานกับผม
จะเอาโรคตาแดงมาติดกันอีก
ผมก็
แต่ก็มา
อ่ะแต่ก็มาผมก็คุยด้วย
อุปสรรคเยอะเหลือเกินออสติน
ใช่ฮะตอนแรกก็คุยไปคุยมาก็ก็ก็น้องเหมือนจะไม่อยากทำแต่ผมก็ตะล่อมจนรู้สึกว่าเอ้ยเออมันมี
เออ
part ของดนตรีที่เราอยากจะจริงจังซึ่งความฝันของน้องก็คือน้องอยากเล่นดนตรีแบบจริงจังอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันก็เหมาะทั้งกับน้องเหมาะทั้งกับเราก็เลยเป็นน้องออสตินครับ
อืม อ่าแล้วมาไม่มาธรรมดาพ่วงแฟนคลับ <laughs> พ่วงแฟนคลับมาด้วยต่างหากนี่มันได้ตรงนี้
ครับ ครับ
มันได้ตรงนี้แล้วบอมล่ะ
ครับ บอมเนี่ยผมก็เอ่อรู้จักกับเพื่อนของบอมอีกทีนึงฮะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราได้ออสตินมาเราจะให้ออสตินเป็นเป็น เราจะหาคู่ให้ออสตินยังไงออสตินสูงเท่าไหร่ครับน้อง
อืม
ร้อยแปดห้าครับ
โอ้โห
ออสตินสูงร้อยแปดห้าแล้วครับพี่นุ้ยผมก็เลยรู้สึกเฮ้ยบอมบอมสูงร้อยเท่าไหร่นะ
ฮะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
โอ้ย
ผมก็เลย
อีกสามเซนสองเมตรคุณ
<laughs> ผมก็เลยอ่ะงั้นก็เป็นบอมกับออสตินเลยก็ให้มันเป็นแบบคู่แบบคู่พี่กับคู่น้องเลยก็เลยเป็นเป็นบอมครับแล้วบอมตอนที่บอมมา cast ผมรู้สึกว่าบอมบอมบอมเหมาะกับบทชัยมากบอมบอมคือตัวละครนี้เลยฮะมันก็เลยเป็นคนอื่นไปไม่ได้นอกจากต้องเป็นบอม
อืม อ่าเอาล่ะตอนนี้รู้แล้วทั้งสี่หนุ่มของเรานะฮะสองสาวล่ะ
นี่ นี่สามคนนี่สองชั่วโมงกว่า ผมเกรงใจทุกคนมากเลย โอเค
เอาไปที่สองสามมิ้นโอปอบ้างกับเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
ก็เป็นบทผู้หญิงสองคนในเรื่องนะคะ แล้วก็ อุ๊ย เราคู่กันหรือเปล่านะ
อุ้ย
คู่กันหรือเปล่า ก็ต้องไปรอชมดู จะได้คู่ไหมไม่รู้
อุ๊ย แปลกๆ
คือไม่รู้จริงๆด้วยน้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนเนี้ย ที่เขาคุยกันเราก็ไม่รู้นะว่าเขาคุยอะไรกันอะ เพราะมันแปลกๆต้องรอติดตาม
ใช่
ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับดนตรี
แล้วคู่อ่ะมันเชสกับเรื่องเนี้ย
อุ๊ย
ก็ยังคู่อ่ะ
อ่า
มันบอกอ่ะอ่ะฟลุตยังไงดีพี่ไม่รู้นะไม่มีในสคริปต์พี่ก็ไม่รู้ spoil หรือยัง
ก็อ่ะจริงๆ ถ้าเกิดใครได้ดูก็จะเห็นอยู่แล้ว ซึ่งผมไม่ spoil ไปมากกว่านี้แล้วกันให้ให้ไปคิดเองว่า
อ่า
เอ้ย น้องจะได้คู่กันไหม หรือว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าของ Rearrange กับของเชดไม่เหมือนกัน
อ่า
อ่า ก็ต้องต้องมาติดตามในซีรีส์ครับ
ต้องติดตามนะฮะเพราะฉะนั้นใครเชียร์มิ้นโอปออยู่ฮะเสียงมาเสียงมา เออ แล้วเพื่อนใครนะยังอยู่ไหมเพื่อนใครนะ
เพื่อนปุ๋ยฝ้าย
เพื่อน นี่คือเสียงหลักของงาน อันนี้คือเสียงหลักของงาน
เดี๋ยวไปทิ้งเบอร์โทรที่จุดลงเวียน เดี๋ยวงานหน้าพี่เชิญมา
ปุยฝ้ายไม่มาก็จะ
เพื่อนขอมาแล้วกันครับผม
เชิญแก๊งนี้แล้วก็เอาเสียงหนุ่มๆมาตัดหน่อย
ได้ครับ เอาเพื่อนปุยฝ้ายเพื่อนออสติน
เพื่อนออสตินเพื่อนปุยฝ้ายเพื่อนออสตินเอามา ช่วยประสานเสียงกัน
เอามาผสมกัน
ผสมกันเนาะ
แล้วเพื่อนเพื่อนมิ้นน้องปาล์ม
เออใช่เพราะว่า
เพื่อนเพื่อนหนู
เอาเพื่อน
ออกตัวแรงเพื่อนโอปอออกตัวแรงมีโบกไม้โบกมือเออตรงนี้ทำได้ดีมากนะฮะเอาล่ะ
ครับ ครับ
มาร์คบ้างมาที่มาร์คกลับมาที่มาร์คนะเพราะว่า
มันกลับมาที่ผม
มาร์คเขาไม่ได้ธรรมดานะเขาก็เป็น ทันตแพทย์เนาะเขาเป็นคุณหมอใช่ไหมรู้ดีกว่าดีเจนุ้ยนะฮะเนี่ย ข้างหน้าใช่ค่ะใช่ค่ะคุณแล้วแบ่งเวลายังไงมาถ่ายซีรีส์ด้วย
คือตอนนี้ยังยังไม่ได้เป็นทันตแพทย์ครับยังเรียนอยู่ทันตะปีหกครับ
อ๋อ โอเรียนอยู่ตอนนี
ครับเรียนอยู่ปีห้กครับ
อ๋อแล้วแบ่งเวลายังไงคะมาร์คคุณหมอมาร์ค
ก็ จริงๆก็อย่างเช่นวันนี้ครับผมก็ ขอเลื่อนนัดคนไข้สองคนครับ
ตายสงสารคนไข้
เพื่อนๆที่เป็นหมอนั่งอยู่ด้านนู้นก็เข้าใจดีเพื่อนๆมาดูด้วย
อ่ะเพื่อนมาร์คเพื่อนมาร์คเพื่อนหมอมาร์ค
อยู่สามคนครับวันนี้
ทันตแพทย์เขาไม่ส่งเสียงกันเหรอฮะ
ก็นิดนึง
ทันตแพทย์ฮะส่งเสียงอ๋อเพราะว่าเห็นทันตแพทย์เวลาเจอทันตแพทย์นะไม่ค่อยเห็นหน้าเพราะจะใส่แมสอย่างเดียวแล้วก็พูดงึมงำงึมงำงึมงำอะไรก็ไม่รู้ เนาะทันตแพทย์ส่งเสียงหน่อยฮะ
สุดเสียงพวกเขาแล้วครับ
สุดเสียงแล้ว
ครับผม
สุดเสียงแล้วเนาะเป็นไงบ้างงานในวงการกับงานคุณหมอ
ก็จริงๆก็ค่อนข้างยากครับแต่ว่า คือจริงๆแล้วผมก็ เคยเป็นศิลปินมาตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมปลายแล้วครับก็เหมือนมีประสบการณ์ในการแบ่งเวลามาตั้งแต่ตอนม สี่ ม ห้า ม หก แล้วก็เลยรู้สึกว่า อ่ะเหนื่อยอีกหน่อยก็ทำได้เหมือนกันครับก็รู้สึกว่าผ่านมาได้โดยที่ก็มีปัญหาแหละครับแต่ว่าก็ยังผ่านไปได้อยู่
อืม อ่า
ยังสู้ๆกับมันอยู่
แต่ด้วยความหล่อของเขาเนาะจะให้เขาใส่แมสตลอดเวลาก็คงไม่ได้ใช่ไหมฮะให้เขาเปิดหน้าแบบว่าเฉิดฉายในวงการเถอะใช่ไหมถ้าเห็นด้วยปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
เออ
เป็นเพื่อนกับมาร์กก็ดีเหมือนกันครับ
ทำไม
วันๆทักถามผมฟุตถอนฟันคุดเปล่า <laughs> กูไม่เหลือถอนที่ถามทุกวัน ฟุตเอ้ยวีเนียเปล่าเอ้ยถอนฟันคุดเปล่าอะไรเงี้ยก็ดีครับดีมี
เออ ถอนหมดแล้วฮะ
ครับ
ถอนแปดซี่หมดแล้วฮะตัวนี้
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนกับเขา
แปดสี่เลยครับมีแค่สี่
นะฮะ อ๋ออ๋อถอนข้างหน้าด้วย
แซวครับแซวแซว
ถอนข้างหน้าด้วย
เอาข้างหน้าด้วย
ใช่อ่ะ
ครับ
ทำไมฮะจะตรวจฟันดีเจนุ้ยเหรอฮะ
ไม่เป็นไรครับพี่หนุ่ย
ยังนะ โอเคนะ โอเค เอาล่ะ เมื่อกี้แง้มๆมาแล้วว่าเป็นวงดนตรีเนาะครั้งนี้โปรเจกต์นี้ฟลุตไม่ธรรมดาจริงๆ
ครับพี่หนุ่ย ครับ
เพราะว่าทำเพลงใหม่
ครับ ครับ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เอ่อเอ่อเรื่องนี้ครับเนื่องจากเราอยากจะเป็นวงดนตรีจริงๆอะครับเราก็เลยทำเพลงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเพลงจากพี่ๆเอ่อชูเมนดาวทำให้ด้วยอะไรเงี้ยครับมี
Why Why
หลายๆคนมีส่งไปทำจากต่างประเทศทำมาก็คือเป็น original เพลงใหม่สิบเพลงแล้วพี่หนุ่ยแล้วก็เพลงที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยครับก็จะเป็นเพลงที่ถูกนำไปใช้กับวงพวกเราที่จะถูกเดบิวต์ต่อจากซีรีส์จริงๆครับ
อืมอืม ว้าว เป็นการต่อยอดเนาะ แล้วรู้ว่าก่อนจะต่อยอดเป็นวงดนตรีอ่ะ ก่อนหน้านั้นก็ทำเป็นการ์ตูนก่อนเหรอ คือยังไงฟลุตต้องเล่าให้ฟัง
ครับผมเอ่อเนื่องจากโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แรกแล้วผมก็มีเวลาแบบ plan เยอะนิดนึงครับแต่ว่าเราก็อาจจะใช้วิธีนี้กับ ทุกๆเรื่องของเราด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับ ดี แอล เอ นะครับก็จะมีเรื่องราวของชีวิตหนึ่งกับชีวิตสองอ่าซึ่งในเรื่องราวของชีวิตหนึ่งครับในซีรีส์เราจะไม่ได้ขยายเยอะแต่ว่าเราจะไปขยายเป็น ผ่านเว็บตูนแทนครับ
อ่า
ก็คือคุณสามารถ อ่านเรื่องราวจากภาคหนึ่งในเว็บตูนพอในเว็บตูนจบปุ๊บ เนี่ยฮะพอในเว็บตูนจบปุ๊บภาคสองคือซีรีส์ชื่อ
นี่นี่เฮ้ย
Rearrange ในเว็บตูนชื่อ
อ๋อ
Arrange
arrange
พอ Arrange เสร็จปั๊บอยากรู้ว่าเป็นไงต่อดูซีรีส์ชื่อ Rearrange
rearrange
แล้วหลังจาก Rearrange จบคุณสามารถติดตามวงดนตรีต่อได้
อ่า
นี่คือโปรเจกต์นี้
อู้โปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ปรบมือให้หน่อยครับ
ครับ
เป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลย แล้วก็ทำให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่เว็บตูนมาจนถึงเรื่องราวของซีรีส์แล้วก็ไปเชียร์กันต่อในเพลง
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีเพลงก็คือออกอัลบั้มแหละว่าง่ายๆล่ะ
ประมาณนั้นฮะครับ
เออสิบเพลงพร้อม support ไหมฮะทุกคน พร้อมอยู่แล้วแล้วแฟนๆว้าวมากว้าวไหม เพื่อนออสตินว้าวไหมฮะ ชายแท้
นี่แหละนี่แหละ
เพื่อนปุยฝ้ายว้าวไหมฮะ ว้าวมาก
แต่แต่ปุยฝ้ายไม่ได้เล่นเรื่องนี้เลยนะ
ไม่ เพื่อนปุยฝ้ายจะอยู่กับทุกเรื่อง
ครับ
จะอยู่กับทุกโปรเจกต์ของเรา
เดี๋ยวเซ็นเข้า เอฟ อาร์ ที
เออเป็นทีมเชียร์
ครับผม ทีมเชียร์ของเรา
ทีมเชียร์นะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากดีกว่ากับ
ครับ
Rearrange เรื่องนี้ครับ
ครับเอ่อผมฝากมาเยอะแล้วจริงๆผมให้ทุกคนฝากดีกว่าครับ
ฮะ เริ่มจากสาวๆก่อนไหมดีไหมมินโอปอดีไหมครับ
ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Rearrange แล้วก็ตัวเว็บตูนด้วยบอกเลยว่ามันแตกต่างกันมาก แล้วก็น่าติดตามมากๆ แล้ว character ทุกคนน่ะ พี่ฟุตคือดึงมาจากตัวตนของทุกคนเลยจริง ๆ ก็คือรับรองว่าดูแล้วอินแน่ ๆ เพราะว่า มันคือตัวตนทุกคนเลยอ่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
โอปอครับ มิ้นท์ฮะ
มินก็อยากจะฝากเพลงของวงนี้ด้วยนะคะสี่คนก็ตอนซ้อมกันก็เพิ่งมานั่งฟังแบบรอบแรกรอบที่สองอยู่เลยแล้วแบบมันเพอมากทุกคนคืออยากให้ทุกคนได้ลองฟังนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยค่ะ
มิ้นท์ฮะมิ้นท์เพื่อนมิ้นท์ อ่ะเพื่อนออสตินเตรียมตัวนะ
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ แล้วก็ในเว็บตูนนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับก็ฝาก
เชิญครับบอม
ซีรีส์ Rearrange นะครับกับเว็บตูนที่กำลังจะ ให้ได้อ่านเร็วๆนี้ด้วย พวกเราก็เต็มที่มากผมก็ผมกับน้องออสตินก็อย่างว่ามือใหม่ก็ต้องตั้งใจให้มากกว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับ
บอมครับ อันนี้ของของคุณหมอนะทุกคนเงียบให้หมดเลยนะอยากฟังเสียงทันตแพทย์ สามคนตรงนั้นที่เชียร์หมอโอเคไหมหมอได้นะไม่ว่ากันนะเอาแค่สามคนพออยากรู้ว่าดังขนาดไหนโอเคหมอฝากเลยฮะ
ครับ ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ ที่ที่ฟุตตั้งใจมากๆนะเป็นเรื่องแรกเลยที่เป็นโปรเจกต์แรกของค่าย FRT นี้เลย แล้วก็ฟุตก็ตั้งใจกับมันมากๆ แล้วผมรู้สึกว่า ผมเนี่ยก็ไม่ได้ รับงานวงการบ่อยๆ ก็คือซีรีส์เนี้ยน่าจะเป็นซีรีส์ไม่กี่เรื่องที่ผมที่ผมรับในวงการบันเทิงเลยก็คือผมไม่ค่อยได้ ได้ได้ได้แบ่งเวลามามาทำมาทำตรงนี้บ่อยๆอะครับ
ฮะ
ก็ผมก็จะตั้งใจมากๆ ก็เลยอยากให้ฝากติดตามผลงานที่ไม่ค่อยมีของผมด้วย <laughs> ในผ่านซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ครับ
Rearrange ครับ
เพื่อนหมอฮะ เอาทั้งห่อดีกว่าทั้งห่อให้หมอมาร์คครับ
ขอบคุณครับ
ฟลุต
ครับ
ก่อนฝากวงเราชื่อวงอะไร
ชื่อวงว่า Timeline ครับ
ไทม์ไลน์อ่า
ครับ
วันนี้จะมีอะไรพิเศษไหม
อ่า
ก็เห็นกองอย่างนี้ถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
ไม่พร้อมฮะพร้อม
เอา prop เฉยๆ
ไม่ใช่ฮะจริงๆ เรื่องนี้น่าสังเกตเราสัมภาษณ์ก่อน
อืม
ก็ฝากทุกคนด้วยบางคนอาจจะรู้สึกดึกแล้ว เดี๋ยวอาจจะแบบต้องกลับแล้ว ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดใครยังมีแรงอยู่เดี๋ยวท้ายที่สุดเราจะมีโชว์จากวงพวกเราที่จะ perform ที่นี่เป็นที่แรกครับ
ว้าว โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนครับและนี่นะฮะคือ Rearrange ขอเสียงปรบมือครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับเชิญพักผ่อนได้เลยฮะฟลุตบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมี perform ด้วยนะครับสำหรับวง Timeline ที่มีเพลงใหม่ทั้งหมดเลยเป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลยสำหรับเริ่มต้นด้วยเว็บตูนกับ Arrange และต่อ